สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล พารวย มื้อนี้นวล พารวยก็มาที่วัดอาจารย์ตีเด้อค่ะ พระธุดงค์ ซึ่งเพิ่นให้หวยถูก สามตัวตรงๆในงวดวันที่ 16 ซึ่งพระอาจารย์ตีกับพระอาจารย์โต้งนี่ FC ก็สิสับสนเนาะค่ะ พระอาจารย์โต้งนะอยู่วัดหนึ่ง พระอาจารย์ตีเพิ่นก็อยู่วัดหนึ่งเด้อค่ะ พระอาจารย์ตีนี่ฉายาของเพิ่นคือ เป็นพระอาจารย์ตี 515 บางสำนักเพิ่นสิว่าพระธุดงค์ค่ะ นี่คือพระอาจารย์ตี 515 เนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้สามตัวตรงๆ พระอาจารย์โต้งนั่นเพิ่นอยู่วัดบุรพารามค่ะ เพิ่นก็ให้สามตัวตรงๆคือกัน พระอาจารย์ตีนี่เพิ่นก็ให้ถูกสามตัวตรงๆคือกันค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวนวล พารวยก็มาตามติดพระอาจารย์ตีให้ค่ะ แล้วตัวเลขของสำนักแม่ชีดมของปู่ฤาษีหลอด เพิ่นให้ต่ำตัวเดียวคือ 14 ค่ะ ที่แอดไปถ่ายทำมาในมื้อนั่นเนาะค่ะ คัน FC เบิ่งก็คือสิพอเข้าใจเนาะค่ะ เพิ่นว่า เพิ่นฝันว่าไปเก็บเห็ดบ่ให้ว่า 77 ก็คือบน ก็คือสูง เพิ่นว่าจั่งซี้ สูงก็คือบนแหละเนาะค่ะท่านผู้ชม 967 เพิ่นให้ถูกเทิงบนเทิงล่าง แต่ว่าล่างนี่เพิ่นให้ตัวเดียวคือ 14 เนาะค่ะ 14 นั่นคือของปู่ฤาษีหลอดเนาะค่ะ อยู่ทางสำนักแม่ชีดมเด้อค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวไป เพิ่นว่าพระอาจารย์ตีเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีแล้วในมื้อคืนนี้เพิ่นฝันต่องวดแล้ว เดี๋ยวไปกราบนมัสการพระอาจารย์ตีนำกันค่ะ ว่าเพิ่นสิฝันแบบใดเนาะค่ะ
อาจารย์ฝันต่องวดแล้วไปเนาะ คือสามตัวตรงๆคักแท้ซั่นเด้
มีเขาเจ้าทักขอหมายเลขบัญชีอยู่เมื่อคืนนี่
เดี๋ยว
แต่เพิ่นเข้าใจว่าเป็น
เป็นบัญชีรวมแม่นบ่ครับ
บัญชีรวม บัญชีรวม อันนี้เป็นกองทุนหล่อองค์พระมหาจักรพรรดิเดือนธันวาให้มาร่วมกัน ทั้งทีมงานด้วย ธันวา ธันวา
เดือนธันวาใช่ไหมคะ
วันที่ 5 5 ถึง 7 ธันวา 5 ถึง 7 ธันวา หล่อองค์พระมหาจักรพรรดิ สายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่ม้า หลวงตาม้าเรานั่นแหละ ให้มาร่วมกันช่วยกัน อาจารย์ก็ฝากบอกคุณไปด้วยฝากกับ ทีมงานด้วย ทุกค่ายทุก นั้นเนาะ
ค่ะ
ที่เราถ้าไม่ได้พวกเธอฉันก็ ไม่มีวันนี้ มันก็ต้อง มีกันมั่ง บางทีคนเราจะมองกันในแค่ด้านลบต้องมองในด้านบวกกันมั่ง
ครับ
สิ่งดีก็มี มันก็มีมั่งถามว่า ก็อันนี้ก็ดีอยู่ เห็นไปทางไหนก็โอ้วัดตรงไหนผุตรงไหนพังทุกคนก็ได้รู้
ครับ
เอาง่ายๆเมื่อคืนนี่ก็ฝันอยู่ดอก
ฝันต่องวด
เพิ่นว่าฝันต่องวดนี่แม่นเดะเนาะค่ะ
มาฝัน เมื่อคืนนี่ฝันว่าไอ้ต้นหอมลูกเบิกทรัพย์ในขี้มาล่ำว่าซั่น มาล่ำขออัน ค่าล่ำขอว่าหลายดอกอัน ผู้ว่าซั่น เอาอิหยังล่ะต้นหอมในขี้น้อยว่าซั่นดอก โอ้ยบักม่วงเก่าหน่วยกับหมากคำหนึ่ง
บักม่วงเก้าหน่วยกับหมากคำหนึ่ง
ผู้อาจารย์เลยว่าเก็บเอาทำไมนั่นเด้บักม่วงอยู่หั่นว่าซั่นเก็บทำไมเก่าหน่วย
ค่ะ
ว่าซั่น
อืม
บ้านนี้แกก็เลยฟ้อน แกฟ้อนจังซี่ล่ะ แกฟ้อนจีบเนาะแกฟ้อนไปจีบบ่
อืม
ฟ้อนแกฟ้อนไปจังซี่เด้ ฟ้อนแกเฮ็ดจังซี่นะแต่ว่าท่ามือแกจีบเด้
แล้วเฮ็ดจั่งใด อ๋อ
แกก็มาจีบฟ้อนแล้วแกก็มาจีบจังซี่นะ
อืม หยังน้อบาดนี้เนาะ
โอ้ย
เอาตี
305 303บ่
แกก็จีบเงยจังซี่อีกนะ
ค่ะห้า
แต่ว่า
503
อืม
บ่
แกจีบอยู่จังซี่ล่ะจีบให้แกก็ปาดฟ้อนไปตาม
อืม
ปาเขาล่ำเนาะ
ค่ะ
ในนิมิตความฝันน่ะนะ บาดนี้แกว่าค่าล่ำบ่เอาหลายดอกปู่ว่าซั่น เอาอิหยังล่ะลูกว่า บักม่วงเก้าหน่วยก็พอดอกกับหมากคำหนึ่งเพิ่นว่า
คาล่ำเอาบักม่วงเก้าหน่วยกับหมากคำหนึ่ง
หมกม่วงเก้าหน่วยกับหมากคำหนึ่ง
91
ก็สิบ่91เท่านั้นล่ะแม่นบ่ค่ะ แม่นบ่แม่น
จักเด้อเนี่ยเขาว่าจังซั่นเนาะ
ตีซอยกันแล้ว
ที่เอาแปลเอางวดนี้ให้เป็นปริศนาเด้อค่ะเด้อแต่ว่าก็บ่ทันได้นั่นดอกยังหลายมื้ออยู่เนาะ
โอ้ยยังหลายมื้ออยู่
ยังหลายมื้ออยู่ให้พระอาจารย์เพิ่น
อันนี้
นั่งขอเอาคักๆก่อน อันนี้ก็คือฝันต่องวด
ก็ ฝันต้องวัดอันนี้เขามายามรอบยามไส้ซื่อๆดอกเขาเป็นบ้านเฮาเขามาใส่ไส้ไว้
ค่ะ
แม่นมาใส่ไว้
ค่ะใส่ไว้
ใส่ไส้ไว้
อืม
แต่ว่า อันนี้เขาให้เชื่อภาคเกิดมันเป็นกันเขาว่า
ครับ
ค่ะ
โอ้ยแต่พระเอกเขาก็ยังมีพระเอกแท้พระเอกรองเนาะ
ครับ
<chuckles>
<laughs> ให้ใช้เฮาก็เบิ่งพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทาง
โอ้ยเขียนผิดตัวนี้ไหม
เนาะ
ครับ
อาจารย์ก็บ่ได้หูอิหยังเด้ ว่าญาติทิมพระสิทิมมาว่าพี่ ได้ยินบ่ล่ะพระทิมมาไว้ห้องพี่
มันหลุดมือค่ะ
เออ
โอเคทายไปเดี๋ยวเสียวน้ำดอกเขียน
ผู้ใดโทรมาอีกล่ะ
เลขออกวันที่1หรือวันที่ 2
ที่สองว่าวันที่หนึ่งนี่เขาเจ้าคอมเมนต์มาบอกแล้ว
วันที่หนึ่ง ก็จะไปออกวันที่สอง
เอ้า ผู้ใดบูคอมเมนต์มาว่า
มี FC
1 มิถุนา
เขาคอมเมนต์มาว่าเลขออกวันที่2กับว่าวันที่1ว่าซั่น
อ้าวแม่นอยู่บ่ค่ะ
บอกวันที่หนึ่งนี่พี่น้องคอมเมนต์มาอยู่นี่วันที่หนึ่ง
นั่นล่ะให้ค่า
วันที่
ก็
กัน
หนึ่งวัน
ยังบ่รู้ว่าอันนั้นแต่เราก็คิดว่ามันสิเป็นวันที่หนึ่งเนาะ
มันตรงกับวันหยังซั่นนี่คือสิไปเป็นวันที่2ซั่นนะ
แต่ว่าวัน พอมีวันสำคัญออกที่บ่มีคัดตะเลิกดอก
บ่มีดอกเว้ย วันที่1ก็ตรงกับวันอังคารตัว
ครับวันอังคาร
ค่ะวันแข็งนี่ค่ะวันอังคาร
วันจันทร์เลยล่ะ
วันที่หนึ่งวัน
หมัก หมักม่วงหน่วยหนึ่งกับหมากคำหนึ่ง
มาค่ำหนึ่งบ่ม่วงเก้าหน่วย
โอ้
เออ
<laughs>
เขาล่ำจังซี่
นี่ล่ะจำว่าบ่ถูกนำเพิ่นจักเที่ยติ
นะ
เบิ่งเขาล่ำจังซี่
เบิ่งล่ำเบิ่งมือเรา
โอ้ยเบิ่งค่ะ
เบิ่งมือเบิ่งมือ
ลูกเบิกทรัพย์ได้ขี้น่ะล่ำจังซี่
เบิ่งมือเบิ่งมือค่ะ
เบิ่งมือค่ะ
แกล่ำจังซี่เนี่ย
อ๋อ
แกล่ำจังซี่
โอ้ยจะแม่น
แกล่ำอะไร ต้นหอมตัวน้อยๆนั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เออล่ำจังซี่
เดี๋ยวแอดให้เบิ่งมือนะคะท่านผู้ชม
เออ
เพิ่น
เอาเบิ่งมือพระอาจารย์เพิ่นเด้อ
ล่ำทาจังซี่ว่าซั่นพระอาจารย์เพิ่นว่านะคะเบิ่งปริศนาเด้อค่ะ
จีบมือ 35305
ตีซอยกันแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชม
305
เออแล้วก็บัดแกก็มาจีบล่ำจังซี่
3056
เอา
กับ
บ่
เอา
60ให้ทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
งวดนี้มาเป็นปริศนาเด้อพี่น้องเด้อ
มันก็ต้องวดอยู่เดี๋ยวใกล้ๆมื้ออาจสิมาตรงๆก็ได้
30 303
นี่ละแกก็ล่ำ
อันนี้เซิร์ฟสะก่อนว่าซั่น
อันนี้แกล่ำจังซี่เนาะแล้วก็ในนิมิตเนาะ
ค่ะ
ต่องวดเนาะค่ะนิมิตเมื่อคืนนี้นะคะ
โอ้ยตีเองใดเนาะบ้านนี้
ตีซอยกันเนี่ยค่ะท่านผู้ชมท่านใดที่เบิ่งอยู่นำกัน
ปริศนา
เป็นปริศนา
โอ้ยอยากจะให้นั่งสมาธิตีให้เด้อ
<laughs> พระอาจารย์ว่าจะให้
กะสิอาศัย
503 มาสั่นมีคน
อาจารย์
มะม่วง
นั่งสมา
ก็สิอาศัย
มี FC
พระอาจารย์คือเก่าล่ะค่ะ
คอมเมนต์มา503ผู้ลางคนก็ว่า53บางท่านก็ว่า
มะม่วง
เก้าหน่วยหมากค่ำ
536
มะม่วงเก้าหน่วย
หนึ่งว่าซั่น
303ท่านคุณสิวันนะครับ
ในความฝันก็จังซี่ล่ะ
หมาก
ว่า
หมาก
หวยออกวันที่หนึ่งเนาะค่ะเพิ่นว่า
หมากหนึ่งคำ
หมากหนึ่งค่ำ
53
หมากหนึ่งคำ ก็สิ91ลดละเนาะ
แต่ว่าทาล่ำผันทาล่ำ
เอาบนล่างเด้
ลำจังซี่แหล้วถ้าลำแก
อ๋อสามตัวกับสองตัวเนาะ
จังซี่แหล้วแกก็ลำจีบ
เลขสามตัวเลข
เพื่อไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
ที่แรกแกก็ลำโอ้ยเอาก็เฮาลำบ่เป็นเนาะ
ครับ
แนวพระเนาะ
<laughs> แต่ว่าในนิมิตเพิ่นล่ำให้เบิ่งติค่ะ
เออ
91
ให้เบิ่ง
กีบมือนี่ 503 ซะ305
อาจารย์เพิ่น
503
แต่ว่าข้างละ3เป็น6ก็ได้33
คือกันแท้
คือกันแท้
อืม
นั่นเราอยากใบ้เรานี่
อืม
แม่นเนาะ
ใบให้แหน่
เอาใบลองเบิ่งดูค่ะ
6 3นี่กับ 33
อาจารย์
อืม
กับร่วมกันก็เป็น6
ลองใบ ใบซื่อๆดอก
60เนี่ยโอ้ยคือเขียนไว้
เลข6เฮ็ดใหม่เลยนะคะ
มันยังถ่ายกล้องเอากล้องไปถ่ายบ่ได้มัน
สะ
ห้า
ใบต่ำๆพี่อาจารย์
50
6 6
อืม
เนี่ย
เป็นไปได้
6 6
660บ่
นี่6
โอ้ยแนมบ่ทันเฮ็ดเร็วโพดเอามือเอาไม้จ้า
เขียนใส่สมุด
เราเขียนท่านอาจารย์
เขียนเลยครับ
เขียนใส่สมุดเลยเนี่ยค่ะ
หันกล้องเนี่ยไกลเด้อ
ค่ะค่ะ
เอาร้อยเขียนบ่เห็นดอกกล้อง
ค่ะ เอาบ่เอาไปอันให้นั่นดอกค่ะ แต่ว่าบัดเขียนแล้วก็
มัน
เขียนมาแล้วก็สิให้เบิ่งคือเก่าล่ะ
เป็นจั่งซี้มันก็เป็นไปได้
เราบ่ให้ตอนเพิ่นเขียน
แม่นบ่ล่ะ จั่งซี้ก็เป็นไปได้
เพิ่นว่าเป็นไปได้หมด
เป็นไปได้แม่นบ่ล่ะ
สาม
353
งวดผ่านมา597ตรงๆเด้อพี่น้องอยู่ว่านนี่
จั่งซี้มันก็เป็นไปได้
579
ตรงตรง
579นะครับ
ตรงตรงเลยเนาะ
ตรง
จั่งซี้
ตรงๆ
ตรง
ก็เป็นไปได้
นะครับ
แต่ว่า
พี่น้อง
อันบักอันนั้นน่ะมันรู้กันอยู่แล้วล่ะนั่นน่ะ
ค่ะ
มันสิเป็นจั่งซี้ก็ได้อีพ่อ หรือว่าลางเที่ยน่ะ อันบักอัน เนี่ย อันบักจั่งซี้
เอ้าปากกาหมดหมึกแล้ว
บ่เป็นหยัง
ค่ะค่ะ แต่ว่า
เอาอันนี้เอาให้
เดี๋ยว ใกล้ๆพระอาจารย์สินั่งสมาธิให้อีกรอบหนึ่งอยู่ว่าซั่นค่ะ
เดี๋ยวรอเบิ่งโค้งสุดท้ายอีกนะครับ
เพิ่นว่าอย่าให้นั่งสมาธิบอกเด้อซั่น เพิ่นก็สิเมตตาคือเก่าล่ะเนาะค่ะ
เอาอันคุณเสี่ยว
คุณเจียว
ค่ะ
เอาพระอาจารย์แล้วตีให้กับพี่น้องตีมาถูกต้องเลยกันถือกันแล้วครับพี่น้อง
แต่อันนี้ตรงๆ อันมักม่วงเก้าหน่วยหมากหนึ่งคำแล้วว่ามันตรงแล้วซั่น
บักม่วงนี่เราบ่แปลดอก 353
อันนั้นก็แม่นอยู่นั่น
อันนี้ก็แม่นเนาะ503 นี่
แม่น
เป็นไปได้หมด
353
อย่าลืมเด้อหัวบักสามกับบักแปดมันคือกันให้เด้อโค้งปั๊บคราวเดียวมันบ่แนวแล้วถ้ามันลัก
353
เออ เห็นบ่ล่ะ
ห้า
ครับ
โอ้เปลี่ยนฉายาจาก515เป็น579แล้วเนาะค่ะ
เออ
มันค่อยสามโตจังๆเนาะ
เปลี่ยนโลด เอาแล้วแต่
สาม
วันนี้ก็ให้เริ่มเข้าใจไหมเนาะค่ะ
แล้วแต่ยังเอื้อนนะ
ให้ว่าพระอาจารย์ตี
อาจารย์ตี
579เนาะค่ะ
579 เพราะว่าออก
579
เพราะว่าหลายท่านสิสับสนระหว่างพระอาจารย์ตีกับพระอาจารย์โต้งเพิ่นว่าเป็นองค์เดียวกันบ่แม่นเนาะค่ะ
ตรงกันซะเหลือเกินนะครับ งวดวันที่1มิถุนายน
นี่ลายมืออาจารย์เด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นพระค่ะ
ตีเฮาตีออกมาแล้วมันสิเป็นตัวนี้
เฮาตี ค่ะ อันนี้คือเฮาตีกันออกมาเนาะค่ะ
จ้า
เอานี่เด้อพี่น้องเด้อ
แต่พระอาจารย์เพิ่นจะนั่งสมาธิ
แปลออกมาแล้วนะครับ ตรงกันบ่กับที่แปลนะครับนี่ครับ เห็นกันทุกคนบ่เนาะครับ นี่แหละครับ
งวดวันที่1มิถุนาเด้อค่ะ353 56 30 33กับพากันตีกันออกมาแล้วก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะ พี่น้องตีแบบใดที่เห็นมือ อาจารย์แล้วก็ ตีเอาเด้อค่ะ เพราะว่าเรากับฟ้อนบ่เป็นแล้วเป็น
โอ้ยไปทุกวันเป็นเนาะ
เอาเห็นบ่ครับเห็นกันบ่นะครับ
อันนี้ละ
คาถาโออันนั้นปริศนาว่างเลยก็
นี่
มะม่วงเก้าหน่วยหมากหนึ่งคำ
นี่เด้
เอามุมนี้นะครับ
ปริศนามะม่วง 9หน่วยหมาก1คำ
ก็เว้าลาวเลย มะม่วงเก้าหน่วย อ่านตามมะม่วงเก้าลูก
ปริศนา
มะม่วง9หน่วยเด้หน่วยก็เป็น1เด้ หมาก1คำ
มะม่วง
อัน503 353กับ56กับ30กับ
มะม่วง
เขียน 19ให้นำแนวว่าซั่น
33นี่
9 หน่วยอันนี้
เป็นแปรอันนั้นเด้อนี่ เป็นแปรอัน
9 ลูก
เอาเก้าหน่วยเฮานี่ล่ะอีสานเฮานี่ล่ะ
แปรปริศนาเมื่อเด้อค่ะเด้อนี่3ตัวนี่
มะม่วง 9
กะ
นี่ก็เป็นแปรปริศนาเมื่อ
9หน่วย
ครับ
579ตรงๆเลยนะคะ
9119
ก็ให้กลับเองเนาะค่ะ อันนี้เฮาบ่ได้กลับให้ค่ะ
หมากหนึ่งคำ
ให้ท่านผู้ชมกลับเอง
ซึ่งเมื่อวานนี้ออกตรงๆนะครับ579นะครับ
หมาก
เขามาฟ้อน
หนึ่งคำ
งวดว่าหนึ่งป่าก็มาฟ้อนให้เฮานี่บ๊ายบายนี่ บ๊ายบาย เออ งวดว่าหนึ่งอันมันสอง
อันนี้ก็ตาม
9 1
อย่างสอง
ต่อ
เออ
ตามต่อค่ะ อันนี้นิมิตฝันต่องวดเนาะค่ะแอดจะตีนะคะ
เล่านิมิตฝันต่องวดแล้วครับ
ตีปริศนา
9 1 9
<coughs> มักชอบก็เอานะครับบ่มักบ่ชอบก็แนมนะครับ
1 9
แต่ว่าเขาห้าน้อยว่าจะเป็นมืออ่ะ
ก็บ่แน่ห้าน้อยมื้อนี้ติ
เออย่า
ก็บ่แน่เป็นไปได้หมดเนาะค่ะ อาจจะเป็นเพื่อนบ้านเด้อค่ะท่านผู้ชม
91
ลองเพื่อนบ้านไว้นะคะ9119ปริศนาบักม่วงเก้าหน่วยหมากหนึ่งคำ คาค่ายนะบอกค่ะ คาคุ้ย
คาค่ายนี่ล่ะว่าคาค่าย
คาค่าย เพราะว่าเป็นนาคีน้อย
หมากหนึ่งครับ
เป็นนาคีน้อยมาล่ำอยู่ในวัด
เออ
ลูกสาวเบิกทรัพย์
ลูกสาวเบิกทรัพย์เนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าคาค่ายบ่เอาแพงเอาบักม่วงเก้าหน่วยหมากหนึ่ง
เอาบักม่วงเก้าหน่วย
มากหนึ่งค่ำ
คำ
เว้าเรื่องบักม่วงก็ขอนะครับอาจารย์ผมขอเด้อ
เอาแม่เอาแม่เอาแม่แม่ที่ข้างหัวยังล้วนหลังเอาแม่แม่แม่
บักม่วงป่า
บักม่วงป่านี่แหละครับ
353
เอาเลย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 
เอาอันนี้มันไปใส่
เอาเลยเอาเลย
ปริศนาหมักม่วงเก้าหน่วยหมากหนึ่งค่ำ
503 มันก็ว่ากับแม่น
โอ้
แล้ว503 353นี่เป็นใบภาษามือนะคะเด้อ563033เนี่ย
ตอนเราล่ำมันสิเด้
503
แต่
โชคดีกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับ
พระอาจารย์ก็สินั่งสมาธิอีกรอบนึงบ่ค่ะ เป็นพระอาจารย์กำลังเบิ่งปฏิทิน
นี่ยังเดือนหาอยู่บ่
เดือนหกเลยดิ
เบิ่งเบิ่งมัน
แม่นค่ะนี่ล่ะ
ถามคำชัยภาพ
ไปลาวได้คือกันครับไปลาวได้นะครับมื้อนี้ลาวนะครับ
โอ้ทั้งลาวทั้งฮานอย
ครับมื้อนี้ลาวนะครับไปลาวได้คือกันได้พี่น้องเด้อนี่
เพื่อนบ้าน
ไอ้
เพราะว่าเป็นนิมิตฝันเมื่อคืนเนาะค่ะ
13 คำ
ลองเอาไปลงทุนลาวลองเบิ่ง
ลองไปประเทศลาวลองเบิ่งได้ครับ2 ทุ่มมื้อนี้นะครับ
13คำชัยภาพคุณครู นาง13คำชัยภาพคุณครูชัยภาพคุณครูหมายความว่าชัยชนะ นางอยู่
13ค่ำพระอาจารย์จะนั่งบ่ค่ะ13ค่ำวันที่เท่าไหร่วันที่24วันที่เสาร์วันที่25มาได้แม่นบ่ค่ะ
วันที่24
เสาร์วันที่25เด้อค่ะท่านผู้ชมตามต่ออีกรอบนึงนะคะ
ค่ะ งวดนั่นพระอาจารย์ขอนำมัน อันนั้นนี่เนาะผีท้องกลมบ่
เขามาบอก
ท้องกลม
เขามาบอกเขาเบา
มาบอก
เขาตายเนี่ยแต่ว่าเอาคนออกแล้วเพราะว่าอาจารย์ขอทำบุญน้ำแน่หนูถวายป่าขออาจารย์เลขท้องป่าที่
อืม
579เพิ่น
แม่น
เลข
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 ท้อง
ท้อง
ท้องป่า
ปลา
ปลา
เนาะค่ะ
ปัดผู้ลูกก็มาบายๆที่ผู้แม่เอาที่ผู้ลูกจังซี่ผู้บวชนั่น
579 ครับ
กับอันยังของ
เพิ่นมากับลูกบ่ค่ะ